สบายดีท่านผู้ทมเมื่อวนี้เฮามีความตื่นเต้นหลายเข้าขยะมาโมเว่นนี้ดังที่เห็นคลิปนี่คือมามาออกเตลีนี่แหละมามาเพชรที่มีขายอยู่ในอินเดียเนาะจักน่าได้สตีลฮอตชิคเก้นเฟเวอร์ไรเมนราคาร้อยสี่สิบห้าลูปี ร้อยสี่สิบห้าลูกปีกประมาณเป็นเงินไทยกับประมาณหกสิบบาทนี่ไมหกสิบเจ็ดสิบบาทแต่ว่าโบเคยกินจะเกลือเดี๋ยวจะลองมารีวิวมามากับหัวมามาหรือว่านี่บานเอาเอิ้มนนี่มาสติลไทป์นี่แหละมามาพีดเดี๋ยวเขาจะมีเขาจะมีเอ่อเครื่องปุงมัน ว่าเด็ดซ้ำใดหรือว่าซื้อคลิปของมือนี้จะตั้งซื้อว่าเมาเมาเกือบตายสไตล์หลงลงเซอุ้ยบ่แม่นเนาะมามาเมาเกือบตายสไตล์หลงลงเซบ่แม่นอี่มามาเมาเกือบตายสหายหลงลงเซบ่แม่นมามาย่างเซเกือบตายมามาย่างเซเกือบหายโอ้หะไม่เป็นยันยังอ่ะนี่ ถ้าไปเบิงกันเครื่องปุงหรือว,ว่าจุดคลายเม็ของเฮาเก็คืออยู่นี่จ้าจ้าจ้าจึงเอา้าือกลับหลังกลับหลังอ่ะเป็นกุ้งสำ็จหูกุ้งที่เขาคั่วมาเรียบร้อยแล้วอ่ะนะไปซื้อมาจากห้างลงทุนหลายเตอบหมูคือหมูคืออนะหมูคู่กัเบิงแวก,ก็กดไลค์กดแชร์สนับสนุนกันแน่ ชีวิตชาวลาวในตั้งแดนหรือว่าชีวิตในละชีวิตชาวลาวไงชีวิตชาวลาวในเมืองแขกนี่คือกุง้งซื้อมาเด้ออันนี้คือกุง้งจะใส่กับมามาอันนี้นี่อันนี้ก็กุ้งอัดชีสเดี๋ยวถ้หนาจะมีคลิปอีกกุ้งอัดชีสเท่านี้เอามามาเผ็ดใส่กับกุ้งก่อน แล้วก็เก่นคอกเทลซสลซ์ฮอทดอกฮอทดอกไก่ฮอทดอกไก่โอ้สำมร็จหมาจากต่างประเทศคนน่้จากต่างประเทศอินเดียโซสัมีทก่อนเดี๋ยวเราจะมากแกะกุ้งก,กันเลยว่ามันจะ เข้ามากันยังมียมีถถงดีอยู่ลาตะตะขอพิชมาเลยนะ,ะพิชแบบวาไว้ได้ดีโดดเลยเอาจะบใส่หลายทัก็จะกใส่เพียงสํมนี้ละ่ะสัมนีพอใส,มมสมม่หลายเจียดายพพดนี่ก็คือตอกุ้งกุ้งนี่ก็คือตอกุ้ง

ก็ค,คือส่วนผสมแฟนมีดอกโบแคหรือว่าดอกแคอันนี้คืออิน r ร d เด n t s หรือว่าส่วนผสมหัวหอมมะเขือมะหายังมะเขือดำแชกเดียวนะกระเทียมออเนียนกาลิกเฮอร์เบิลสมุนไพรหาแสกมักเพ็ดหัวผักผักนัวนัวไปจ้ะบบังหุนใบมันคือใบบังหุ่งอะนะ ้วกาดอกแคพักบงอันนี้สมุนไพรนะหลายคนก็จะฮองดีว่ากลิ่นมืดนี่จะเป็นแนวได้นี่คือโสมหน้ามามาเซตยกสดตอนนี้ก็ถึงเวลาอัดสมควรมิดหักแฟนไร้การที่ติดตามสมกันมาแม่นไัยติดตามมันวะที่ติดตามสมกันมาได้ดุนตอนนี้มามา เส็ยกสดหรือว่าเมาเกือบตายได้เห็ดสําเร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะมาซิมกันเลยท่านผู้สมเอามาเบิ้งเอามาเบิ้งเอา,เอา,เอามาเบิ้งเลยท่านผู้สมมิดหักลายการมันไม่ไม่แพ่เป็นมิดนะมันะโอตอนนี้ ไมตั้งเออกล้องตั้งบบได้นาอมิดหักลร้การอันนี้ก็คือมามา่าสรทธหยกสดที่คณะทีมงานหลงลงเซข่อยผู้เดียวในละเหตุมื่อน,นี้เขาจะมาซิมกันเลยว่า30นาทีต่อจากนี้ไปพรนทวีที่เป็นเจ้าของซ่องหลงลงเซจะสลบสำํำใด มสูคนาาอ,อันนี้คือกุ้งตอนนี้เฮาก็ฮอตเวลากินนี่กุ้ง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 ดอ,อกบัแครดอกแค่ อันนี้คือเส้นผสมก็พักโอ้ยามแรงเนี่ยบุอยัง้เว้าเลยนะขอโทษหลายๆทันผสมมิดหักแฟนไร้การอ้วหากระเห็นซากมะเขืออหัวหอมกระมา

เดี๋ยวสักนิดก่อนประมาณสิบสั้นนาทีเรือสามสิบนาทีอากาศมันออกเดี๋ยวจะมาถ่ายเมืองนี้วาเพชรตอนกินน้ำบอกเพชรตอนกินน้ำกินน้ำกินหนาวปวดกินเหมือนแล้วปอเพชรเพชรเพชรอืมบุใหญ่ว้าเลย มินหักแฟนรายการรายการครัวแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีของแก่พิษคือน้ำนมฮอนฮอนป้าโมันแก่พิษบ่ไหนวะฮอนจะตายป่ะเนี้ยพิษกับความฮอนเดี๋ยวมันเย็นก่อนว้าพิษแห้งรีมองไหมเฮือกซัดออกมาหมดเลยเดี๋ยวอย่าลืม กดไลค์กดซับสไคร์กดแชร์ให้หน่อยเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิง์อาการอาการตอนนี้นเนาะเบิ่งหน้านี่หน้าเพดคือปากแดงขอบตาก็จะแดงๆหน่อยนึงเพดเอือกขี้มุกน้อยเดี๋ยวต่อไปหน้าจะเป็นแนวไดัตอนนี้มันกระโบมีอย่างเกิดขึ้น เกิดขึ้นว่นนอะบนอไปนอนกกก่ออนนาสบายดีท่านผู้ชมอันท่านผู้ชมสบายดีท่านผู้บันชงหรือว่าสบายดีมิหักแฟนรายการ